ดูเอาครับท่านผู้ชม ดูเอาครับ ขึ้นสะพานมา ขึ้นสะพานมา ลงมา มาเจอเลยเนี่ยครับ แล้วมาตั้งที่มืดๆ นะครับ ขึ้นสะพานมาแล้วมาตั้งที่มืดๆ นะครับ ขึ้นสะพานมา ลงสะพานมาแล้วมาเจอเนี่ย ที่มืดๆ เงี้ย มันคืออะไรครับเนี่ย ขึ้นสะพานมา ลงสะพานมา ตกใจหมดเลย โอ้โห ที่มืดๆ เงี้ยมันมาตั้งยังไงเนี่ย เปลี่ยนที่แล้วเหรอเนี่ย ดูเอาครับท่านผู้ชม โอ้โห ขึ้นสะพานบายพาสบางแสนมาครับ มาเจอเลย เปลี่ยนจุดหมายแล้วครับ คืนนี้มาอยู่ตรงนี้แทน มันคืออะไรวะเนี่ย